สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ กับ ช่องของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ วันนี้ใบเตยก็มาทำคลิปนะคะแบบแรนดอมนะคะสำหรับคนที่ เลื่อนมาเจอคลิปนี้พอดีนะคะ หรือว่าตั้งใจเข้ามาฟัง วันนี้เรามาในหัวข้อนี้นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 7 วันนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 7 วันค่ะ ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ จองคิวได้กับพี่แอดมินนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจน้องแหวนโชคดีกับพี่ตะกรุดนะคะ ก็สอบถามได้นะคะ ในเพจใน LINE นะคะ แอดสอบถามได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ข่าวดีนะคะที่จะเกิดขึ้นกับเรา ในอีก 7 วัน ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไพ่ขึ้นมาเป็นหมายเลข 17 นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 7 วันที่จะถึงนี้นะคะ ใบเตยมองว่า เราเห็นความไม่เที่ยงของชีวิตนะคะ มองทุกอย่างด้วยความเข้าใจ มองทุกอย่างแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เห็นรากเห็นโคลน เห็น พิจารณาความไม่งาม จัดการกับราคะจริตต่างๆได้เนาะ แล้วก็เราเห็นความไม่เที่ยง เห็นความไม่งาม เห็นความเสื่อม คือเป็นช่วงที่เราจะไม่ได้ยึดในความงามความหลงนะคะ เป็นช่วงที่เราจะขัดเกลา ราคะจริตต่างๆได้นะคะ แล้วก็ มองเห็นความ ถดถอยต่างๆ ก็เข้าใจ คือมีสติมั่นคง ก็คือรู้ลึกรู้จริงต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีปัญญานะคะ คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ด้วยความบังเอิญนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ หรือถ้าคุณเข้ามาฟังคลิปนี้เนี่ย บางท่านเนี่ยจะเป็นคนที่เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงเนาะ แล้วก็ไม่ยึดติดรูปนะคะ รู้เหตุรู้ผล เป็นคนใจแข็งไม่ขี้กลัวนะ แล้วก็มีสมาธิจดจ่อในการงานได้ค่อนข้างดี จิตใจมั่นคง ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปตามลำดับขั้นตอน ไม่ขึ้นลงหวือหวามากมายนะคะ เป็นคนสมถะนะคะ แล้วก็ไม่ติดหรูไม่ติดรูป ใบเตยมองว่าคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ จะเห็นสิ่งต่างๆ แล้วก็มองด้วยความเข้าใจนะคะ พิจารณาสิ่งต่างๆ ทบทวนสิ่งต่างๆได้ และที่สำคัญในเรื่องของการงานนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณางานข้อมูล หรืองานการที่เกี่ยวกับการ ใช้เหตุใช้ผล พวกวิทยาศาสตร์ เทคนิคการแพทย์ หมอแพทย์พยาบาลนะคะ งานเกี่ยวกับการช่วยเหลืออะไรพวกนี้นะคะ ค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวเราไปดูต่อนะคะใบเตยว่าส่วนใหญ่นะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการ ที่ต้องใช้ข้อมูลใช้ตรรกะเหตุผลอะไรพวกนี้ ค่อนข้างดีเลยนะคะ มันเป็นคนที่เหมือนกับกำลังมองพิจารณาอสุภกรรมฐานเห็นไหมคะ ซากโครงภายใน แล้วก็มีเห็นไหมรูปนี้ที่แบ่งครึ่งล่าง แล้วก็มีประกายแสงออกมา การเงินเราก็จะนิ่งขึ้นนะคะ เคลื่อนไหวตามปกติ แล้วก็ ใช้หมดไปเสริมไปเราก็หาใหม่ได้นะคะ แล้วก็ สุขภาพเนี่ยก็เป็นไปตามวัยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่ก็อาจจะยังไม่ได้สนใจเรื่องพันนี้เท่าไหร่เนาะ อาจจะเป็นช่วงที่นิสัยใจคอของเราเนี่ยโฟกัสที่เรื่องการสร้างความมั่นคงมากกว่า แล้วก็ในเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็ คือมันรู้เห็นเข้าใจกันหมดแล้วนะคะ คือเห็นแล้วรู้แล้วแหละว่าคนนี้เป็นยังไงนิสัยใจคอแบบไหน คือไม่ได้มองที่ความสวยความงามแล้วแหละนะคะ มองที่ความเป็นจริงไปเลยว่าอีก7วันนะคุณจะ เหมือนกับเข้าถึงสัจธรรมของชีวิตนะ มันเป็นลักษณะนั้นนะคะ แล้วก็76คือการหาข้อมูลเพิ่มเติมนะ การหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ การพิจารณาการเรียนรู้นะ เป็นคนสองคนที่อยู่ในห้องสมุดนะคะ ก็หมายถึงเรื่องของการที่ มีผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ในห้องสมุดแล้วก็แอบเหล่ใช่ไหมคะ แอบมองกันนิดนึงเนาะ ลักษณะของคุณเองเนี่ยก็ เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรอะเรียนรู้นะคะ นี่เห็นไหม พอใบนี้มันมาด้วยการพิจารณาใบนี้มาด้วยกัน เรียนรู้นะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจ มีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ แล้วก็ภายนอกบุคลิกคุณจริงๆแล้วดูเหมือนจะนิ่งนะ ดูเหมือนจะนิ่ง ดูเหมือนเฉยๆ เฉยๆ นิ่งๆนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณเองมีพลังขับเคลื่อนภายในตลอดเวลา มีบุคลิก กับ ภายในใจที่มันต่างกันนะคะเป็นคนที่ชอบหาข้อมูลอ้างอิงหาข้อมูลอ้างอิงก่อนเรียนรู้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะการงานใบเตยว่าเป็นช่วงที่เราจะต้องเตรียมข้อมูลเตรียมการใหญ่ พร้อมพุ่งทะยานพร้อมปะทะพร้อมที่จะขับเคลื่อนนะคะรวดเร็วทรงพลัง ดูนิ่งๆเงียบๆแต่ว่าก็พร้อมไปต่อนะคะส่วนเงินเนี่ยอาจจะกำลังคิดว่าจะใช้เงินกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เลยเป็นช่วงที่เราจะต้องเตรียมข้อมูลหาข้อมูลใจที่มันร้อนรุ่มอยากใช้เงินตอนนี้ก็คือเรายังคิดอยู่สงวนท่าทีอยู่ถ้าจะมีการลงทุนเนี่ยดูซิว่ามันมีความเสี่ยงไหมอาจจะเป็นช่วงที่เราต้องระวังในเรื่องของความ ในเรื่องของการพลาดต่างๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นแนวแบบรักกันคุยกันเฉยๆนะคะมองๆกันอยู่ก็ได้ในบางคู่นะคะยังไม่ได้เปิดเผยยังไม่ได้แบบว่า เป็นความปรารถนาดีที่มีต่อกันก็ได้คือยังไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะลักษณะจะเป็นอย่างนี้คือก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่อีก7วันก็จะเป็นช่วงที่เราแบบว่าศึกษาไขว่คว้า <laughs> หาข้อมูลหาความรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือมีเรื่อง ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยนะคะ อีก7วันเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะข้อมูลบางอย่างทรัพย์สินบางอย่างเนี่ยนะคะหามาได้ก็หมดไปเร็วๆนะขนาดระมัดระวังแล้วมันยังมีเรื่องให้เราต้องใช้เงินอยู่ในบางท่านนะคะอาจจะมีเรื่องของ ความโกลาหลเกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็ต้องดูกันไปเนาะส่วนเงินเนี่ยบางทีมันหลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชคการพนัน หรือลูกหนี้หนีหนี้ก็ได้นะอันเนี้ยนะคะแก้เคล็ดด้วยการไป ทำบุญสละเงินให้มูลนิธิหรือช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะ โอเค มาสดับมาฟังธรรมต่อนะคะมันเป็นไพ่ของคนที่กำลังนั่งฟังธรรมะอยู่นะคะกำลัง เป็นช่วงที่เราเองเนี่ย พิจารณาความไม่เที่ยงได้เนาะแล้วก็ คุณเป็นคนที่เป็นเหมือนนักฟังที่ดีนะชอบฟังชอบเรียนรู้ใจใฝ่ธรรมเนาะหรือว่ามีครูบาอาจารย์นำทางเนาะครูบาอาจารย์เป็นผู้มีปัญญาหรือตัวคุณเองเนี่ยมีนิสัยที่ชอบศึกษาหาความรู้ดูจากไพ่ก็รู้ว่าเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้นะคะมีอุปนิสัยที่คือชอบฟังชอบอ่านบางคนชอบฟังธรรมะชอบอ่านศึกษาหาความรู้ข้อมูลใหม่ๆแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือชอบฟังเพลงด้วยก็ได้นะคะงานที่เกี่ยวกับวิทยากรการสอนอบรมสัมมนา งานกลางแจ้งก็เป็นช่วงที่โอเคจะราบรื่นลงตัวดีนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ อีก7วันเนี่ยใบเตยว่าโอเคมันอาจจะมีความโกลาหลวุ่นวายเกิดขึ้นบ้าง แต่มันก็เกิดขึ้นมาประปรายนะคะ แต่เราเองเนี่ยก็คือ2ใบเนี้ยก็คือเราพิจารณาเห็นสิ่งที่มันไม่แน่ไม่นอน พิจารณาเห็นการเปลี่ยนแปลง แล้วเราเข้าใจแล้วเราปรับตัวได้ นี่คือลักษณะที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คือเราเข้าใจชีวิตนะคะ เข้าใจในสิ่งที่มันเป็น เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลง เข้าใจในสัจธรรม ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย เป็นไพ่4ใบที่ครอบจักรวาลเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ